สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับวันนี้นะครับก็กลับมานะครับแล้วก็นี่เลยครับมาพร้อมกับ การ์ดจอที่อยู่ทางด้านข้างนี่ครับผมก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอนะครับเป็นรุ่นนะครับ RTX 3060 นะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่าเรื่องราคาให้ฟังนะครับ ซึ่งผมซื้อมาเป็นวันที่ 10 นะครับ 10 กรกฎาคมปี 2564 นะครับก็เป็น น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์นะครับผมก็ไปติดตั้งนะครับทำการติดตั้งเป็นมือหนึ่งนะครับประกันเต็มนะครับไม่ใช่ประกัน 6 เดือนนะฮะประกันเต็มนะครับก็ เพื่อเป็นความรู้และก็ไขข้อสงสัยนะครับกับเป็นทางเลือกในการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมจะไปเลือกซื้อมือหนึ่งหรือมือสองนะครับหรือท่านพ่อค้าของมือสองนะครับก็จะได้ปรับตัวในเรื่องของราคานะครับดูเป็นเพื่อ เก็บความรู้นะครับเพิ่มความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับราคานี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็แล้วแต่ร้านนะครับอันนี้ซึ่งผมได้มาก็ราคานี้นะครับ 25,000 บาทนะครับ เดี๋ยวใบเสร็จผมให้ดู โอเคแล้วก็ถามว่าราคาที่ผมซื้อมาก็คือถ้าเป็นเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 142% นะครับของราคาเต็มนะครับของราคามือหนึ่งในช่วงในไตรมาสก่อนๆนะครับ ซึ่งผมได้มาก็ประกันเต็มนะครับประกันเต็มแล้วก็แกะกล่องมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่าติดตั้งผมจำไม่ได้ว่า100หรือ300เนี่ยผมก็จำไม่ได้นะ <laughs> ผมก็ลืมแล้ววันนั้น ก็รีบๆนะครับก็รีบๆติดตั้งเพราะว่าช่วงนี้นะครับ เขาก็ บางสาขาก็ได้ปิดนะครับบางสาขาก็ต้องปิดนะครับ บางสาขาก็จะเปิดนะครับแล้วก็ จะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมก็ไปอัปเดตมาก็ เพิ่มมาก็เป็นเคสนะครับเคสแล้วก็ชุดระบายความร้อนนะครับแล้วก็ไปอัปเดต power supply เพิ่มขึ้นนะครับให้วัตต์สูงขึ้นนะครับเพื่อรีดประสิทธิภาพในการทำงานของการ์ดจอนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยงต่างๆนะครับในวงจรของอุปกรณ์ของเรานะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อมือหนึ่งหรือจะซื้อมือสองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะตัดสินใจไปซื้อทางมือสองนะครับในส่วนของงบประมาณที่มีจำกัดนะครับหรือว่าตัดสินใจไปอีกทางด้านมือหนึ่งนะครับเพื่อได้ประกันที่ยาวนานนะครับแล้วก็ใช้งานยาวๆไปนะครับ ทั้งนี้นะครับก็เป็นเพื่อนเก็บความรู้นะครับ เดี๋ยว จะแถมคลิปให้นะครับก็เป็นคลิปแกะกล่องนะครับรีวิวเคสใหม่แล้วก็อุปกรณ์ใหม่ให้เพิ่มเติมนะครับไปชมกันเลยครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนั่งแกะนะครับเป็นนั่งแกะเอานะครับเพราะว่าโต๊ะคอมมันจะเต็มนะครับผมจะแกะให้ดูเลย สร้างขึ้นมา เป็นไงครับ ว้าว โอ้เย็นมากเลยนะครับผมไฟสถานะการทำงาน ก็ พัดลมก็ถือได้ว่าเงียบนะครับเงียบกว่าพัดลมแอร์ผมอีกครับ สายก็ ถือว่าดีนะครับ ของ power supply มีนี่ด้วยตีนตุ๊กแกให้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ถามทางด้านล่างคลิปได้เลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ